ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ รอบนี้มาสักกับอาจารย์ดาและอาจารย์ต๊อบที่สำนักบ้านมหารวย รอบนี้เป็นรอบที่ 2 แล้วค่ะ รอบแรกสักยันต์พญาแม่กระแวกไปที่สาขาอำนาจเจริญนะคะ วันนี้เดินทางมาจากยโสธรเพื่อมาสักที่สาขาอุบลราชธานีค่ะ อาจารย์ประจำอยู่สาขาอุบล ลูกศิษย์ก็เลยเดินทางมาสักกับอาจารย์ถึงที่สำนักอุบลเลยนะคะ วันนี้ก็มาจัดเพิ่มค่ะ จัดยันถุงเงินเรียกทรัพย์มหารวย ยันสาริกาป้อนเหยื่อ และยันสาริกาตรงด้านหน้าอกนะคะ และยันขนนกมหาเศรษฐีมหาเสน่ห์ คือต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ และจัดยันกวางเหลียวหลัง หน้าอกแตกมหาเสน่ห์เพิ่มด้วยค่ะ ใครเห็นก็ต้องเมตตาเหลียวหลังมองนะคะ ด้านบนสักไปแล้วนะคะ พญาแม่กระแวกเพิ่งจะสักไปได้แค่ 2 วันเอง ยังลอกไม่หมดเลยนะคะ วันนี้ก็มาจัดเพิ่มเพราะว่าสักไปแล้วบอกว่าหมานมากปังมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าสักกับอาจารย์ดารับรองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูผลงานการสักจริงอาจารย์ดาได้เลยนะคะ อาจารย์ดาเนี่ยค่อนข้างที่จะบรรจงในการสักทุกอักขระทุกความสวยงามนะคะ แล้วถ้าใครเนี่ยเดินทางมาสักที่สาขาอุบลจะได้ครอบเศียรครูกับอาจารย์ต๊อบด้วยนะคะ พิธีครอบเศียรครูเนี่ยจะครอบให้ที่สาขาอุบลเท่านั้นนะจ๊ะ ดังนั้นลูกศิษย์ท่านใดที่อยากจะครอบเศียรครูก็สามารถที่จะนัดหมายนัดคิวมาที่สาขาอุบลได้เลยค่ะ ตอนนี้อาจารย์รับแต่คิวจองนัดหมายไว้เท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่จองอาจารย์ถือว่ายังไม่รับนะคะสำนักของเราอยู่ที่อุบลราชธานี และมีสาขาอำนาจเจริญ มุกดาหาร ศรีสะเกษ ปทุมธานี อาจารย์รับคิวนอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะ อยากจะสักยันต์ไหนสนใจทำอะไรลงหน้าทอง สักลายมือเศรษฐี เสริมดวงดูดวงนะคะ ก็สามารถสอบถามอาจารย์ดาได้โดยตรงเลยค่ะ